Everybody shake it, baby.
สวัสดีครับคุณผู้ชม ครัวบ้านคนรักแมวเก้าครับ คิดถึงไข่เจียวต้องคิดถึง ครัวบ้านคนรักแมวเก้าครับผม เมนูไข่เจียววันนี้ผมก็จะมาทำไข่เจียวใส่ ก๋วยเตี๋ยวหลอดนะครับ นี่นะครับ ก๋วยเตี๋ยวหลอดนะครับ ใส่พอประมาณนะครับ แล้วก็ไข่ไก่สองฟองเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาทำการตีไข่ให้แหลกเลยนะครับ สองฟองนะครับผม โอเคครับ ตีไข่แหลกดีแล้วเราก็นำเมนู ก๋วยเตี๋ยวหลอด ใส่ลงไปในไข่ที่เราตีไว้นะครับผม ผมก็จะขออนุญาตตัดไปที่เตาเลยนะครับ ช่วงที่ตัดไปที่เตานี้ผมก็จะหั่น ก๋วยเตี๋ยวหลอดนี้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เพื่อใส่ในไข่ และนำไปเจียวนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปนำกระทะตั้งเตากันเลยนะครับ โอเคครับคุณผู้ชม ตอนนี้เรามานำกระทะตั้งเตากันเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เปิดแก๊สกันเลยนะครับ ช่วงนี้เปิดไฟแรงได้เลยนะครับ ใส่น้ำมันพอประมาณนะครับผม เดี๋ยวรอให้น้ำมันร้อนสักครู่นะครับ นี่นะครับเมนูวันนี้ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆใส่ลงในไข่ เตรียมไว้แล้วนะครับนี่นะครับ เมนูไข่เจียวใส่ ก๋วยเตี๋ยวหลอดนะครับวันนี้ คุณผู้ชมท่านไหน ถ้าพร้อมจะทานไข่เจียว แปลกๆก็เชิญทำทานได้เลยนะครับ เมนูไข่เจียวใส่ก๋วยเตี๋ยวหลอดนะครับวันนี้ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ ตอนนี้น้ำมันร้อนดีแล้วเราก็ปรับลดไฟลง กลางๆพอนะครับ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะครับ เดี๋ยวไข่ที่เราเจียวจะไหม้นะครับ โอเคนะครับ เรานำไข่ลงในกระทะเลยนะครับ ไข่เจียวใส่ก๋วยเตี๋ยวหลอดนะครับวันนี้ คุณผู้ชมคอยติดตามชมไปพร้อมๆกับผมเลยนะครับ ว่าหน้าตาเมนูวันนี้ จะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ จะเละหรือเปล่านะครับวันนี้ คุณผู้ชมก็คอยเช็คดูไข่ด้านล่างด้วยนะครับ ถ้าไข่ด้านล่างเหลืองดีแล้วก็พลิกกลับได้เลยนะครับ ส่วนผมก็จะพับไข่ เหมือนเดิมนะครับ หน้าตาจะออกมาเป็นอย่างไรคุณผู้ชมก็คอยติดตามชม ไปพร้อมๆกับผมเลยนะครับ ถ้าไข่ด้านล่างเหลืองดีแล้วคุณผู้ชมก็พลิกกลับได้เลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ไข่ด้านล่างเหลืองดีแล้ว ผมก็จะพลิกกลับไข่เลยนะครับ ดูนะครับว่าหน้าตาจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ ช่วงพลิกกลับนี้ค่อนข้างจะยากหน่อยนะครับ เมนูนี้ จะแตกเละหรือเปล่าผมยังไม่แน่ใจนะครับ คอยชมนะครับ โอเคครับ ยังได้ รูปทรงดีอยู่นะครับ ผมนึกว่าจะเละซะแล้วนะครับ ผมก็จะทำ เพื่อเป็นไอเดียใหม่ๆให้คุณผู้ชมลองไปทำทานกันนะครับ ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนถ้าไม่พร้อมจะทำทานเมนูไข่เจียวแปลกๆแบบนี้ก็ชม เพื่อความบันเทิงก็ได้นะครับผม แต่ก็ทานได้ทุกเมนูนะครับ เมนูไข่เจียวจะได้ มีเมนูใหม่ๆ ขึ้นมาเพิ่มเติมนะครับผม พลิกกลับแล้วคุณผู้ชมก็เช็คดูไข่ด้านล่างอีกสักรอบนะครับ ถ้าไข่ด้านล่างเหลืองดีแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยนะครับ ถือเป็นการเสร็จการเจียวไข่ในวันนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับ ไข่ด้านล่างเหลืองดีแล้ว ผมก็จะปิดแก๊สเลยนะครับ ปิดแก๊สที่ถังแล้วผมก็จะมาปิดไล่แก๊สที่เตานะครับ ปิดไล่แก๊สสัก สองสาม ครั้งนะครับ เพื่อไม่ให้แก๊สตกค้างนะครับผม โอเคครับ ขออภัยนะครับ เดี๋ยวรอให้น้ำมันที่ตกค้างอยู่กับไข่ ไหลออกมาอีกสักครู่นะครับ เพื่อไม่ให้น้ำมันตกค้างอยู่กับไข่มากเกินไปนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรานำไข่ไปจัดลงจานกันเลยนะครับ โอเคครับคุณผู้ชม เมนูไข่เจียวใส่ก๋วยเตี๋ยวหลอดวันนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับหน้าตาจัดลงจานแล้วนะครับ ก็เหลืองน่าทานดีนะครับ คุณผู้ชมก็ลองไปทำทานกันได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ขอคุณผู้ชมช่วยกดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของผมด้วยนะครับ และพบกันใหม่คลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม
Everybody shake it, baby.